สวัสดีครับมาดู รอบเย็นอีกสักหนึ่งชุดนะครับ <coughs> องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จแขนล่ำหลวงพ่อกวยนะครับสภาพ เจ้าของมีการใช้มาบ้างนะครับใช้มา แต่ก็ถือว่าดูง่ายนะครับเนี่ยด้านหลัง เนื้อผงน้ำมันขึ้นเป็นฝ้าเลยนะครับ สมเด็จแขนล่ำ พระทันตัวหลวงพ่อแล้วแล้วก็เป็นพิมพ์มาตรฐาน สากลนะครับพิมพ์นี้ องค์นี้เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ลีลา หลังสุนะครับลีลาหลังสุนี่นะยันสุ นี่นะ ลีลาหลังสุเนื้อดินผสมทรายเสกนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับลีลานี้ก็ทันตัวหลวงพ่อนะครับมีในหนังสือนะฮะ เป็นชุดมาตรฐานอีกหนึ่งองค์นะครับเอา สองพัน บาท สมเด็จโพย้อยนะครับสมเด็จโพย้อยเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้เนื้อจัดมากนะครับ สมเด็จโพย้อย องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พระทันตัวนะครับชุดนี้เป็นพระทันตัวทั้งนั้นเลยนะคัดมา แบบ เอาแบบทันตัวทันเสกนะครับพิมพ์มาตรฐาน <coughs> สมเด็จข้างเม็ด เนื้อแหวกม่านนะครับสมเด็จข้างเม็ดเนื้อแหวกม่าน แต่กุที่วัดหนองอีดุกนะครับบางองค์ก็มีตาปั๊มบางองค์ก็ไม่มีนะฮะนี้ ตาปั๊มว่าชุตินทโลนะครับเป็น ฉายาของหลวงพ่อนะครับ เนื้อเนี่ยเนื้อเดียวกับเนื้อแหวกม่านนะสมเด็จแหวกม่านนะครับ แต่อันนี้เป็นข้างเม็ดนะครับออกที่วัดหนองอีดุก ให้ดูเนื้อเนื้อ เลียนแบบกันไม่ได้แน่นอนนะครับเนื้อนี้นะ เนื้อแหวกม่าน หลวงพ่อมา เอ่อฝากกุไว้นะครับออกหนองอีดุก มีหลายพิมพ์นะครับที่เล่นกันหลายหลายหลายราคาหลายแพงนะครับหลายตังค์นะครับ ตรงนี้เป็นข้างเม็ดเนื้อสวยมากเลยครับ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะหายากนะครับ เอาไวๆนะเอา เอา สี่พัน บาทนะครับเอา สี่พัน บาท เนื้อเดียวกับแหวกม่านนะสมเด็จข้างเม็ด <coughs> ตรงนี้เป็นสังฆจายเนื้อว่านนะครับสังสังฆจายเนื้อว่าน จริงๆก็เป็นดินผสมด้วยนะครับแต่ว่าแก่ว่านแก่ว่านก็จะออกแบบดำๆนะออกเนื้อดำนะครับ แดงเข้มไปทางดำนะ ตรงนี้เอ่อ ช่วงท้องติดพลาสติกไม่เป็นไรครับเพราะเป็นเนื้อดินนะครับ แกร่งแน่นอน ปี สองพันห้าร้อย นะสังกระจาย สังกระจายเอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท สังกระจายเอา สองพัน บาท สนใจรายการไหนก็ทักแอดไลน์มาครับ ไลน์ ไอ ดี เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับ ชุดนี้เด็ดแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ